เอาที่ดันทรงออกอุ๊ย มิติใหม่ของการดันทรงอีกแล้วแม่ ก็เอากล่องรองเท้า พัน bubble ไปเลยสิคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เปลี่ยนมุม <laughs> ลองดูว่ามุมนี้จะ work ไหมนะ แต่มันก็ยังมีคลิปที่เป็นมุมเก่าแบบว่าค้างอยู่อีกประมาณ สี่ห้า คลิปนะคะ คือเปลี่ยนมุมไม่ใช่อะไรทุกคน อีไฟ ดวงที่อยู่ตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ เดิมเอฟอัดอยู่ในตรงตรงห้องนั่งเล่นเนาะ เออ ก็ไฟมันไม่ยอมติด แล้วก็แบบคุณแฟนก็ไม่ซ่อมสักที <laughs> เออ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไฟที่พึ่งพาไม่ได้อีกต่อไป ก็เลยลองย้ายมุมดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามุมนี้ work เนี่ย เออ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ ส่วนอีผ้าม่านข้างหลังที่มันแบบว่าแกว่งไปแกว่งมาเนี่ย คือข้างหลังไอ้มีพัดลมดูดิ <laughs> ลืมปิด เออ ก็นั่นแหละปล่อยมันแกว่งไกวไปก่อนนะคะ วันนี้มีของมา UNBOXING นะ ตอนแรก ตอนแรกก็แบบ เอ้ย ทำหรือไม่ทำดี แต่ในเมื่อเราเป็นเหยื่อการตลาด เราเป็นเหยื่อสิบเดือนสิบ <laughs> ใช่ เราเป็นเหยื่อสิบเดือนสิบ เราก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าสิบเดือนสิบเนี่ย พลาดอะไร <laughs> ใช่ พลาดอะไร พลาดในที่นี้หมายถึงแบบ เป็นเหยื่อ เออ พูดง่ายๆ เป็นเหยื่อ นะ พอเขาเอามาเซลล์ก็แน่นอนว่าเราต้องตอบสนองนะคะ ก็เดี๋ยวร้านจะเสียใจ เออ เซลล์เราไม่มีลูกค้าซื้ออย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ เราก็ต้องแบบช่วยเขา <laughs> นะ วันนี้ก็ได้มาเป็นกล่องใหญ่อย่างนี้นี่นะคะ เดี๋ยว เช็คสภาพก่อนเนาะ เหมือนเดิม เพราะว่า เอ่อ UNBOXING อันล่าสุดก็คือไม่ได้เช็คสภาพก่อน คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนไม่ได้เช็คให้ดีก่อนอะ แล้วระหว่างอัดคลิป อัดไปอัดมาก็แบบเห็นแบบ เอ้า มี defect เว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ในคลิปนี้นะ ก็นะ วันนี้หวังว่ามันจะเรียบร้อยดี <laughs> ใช่ นะ ไม่ต้องใช้ความแบบลุ้นนิดนึง เออ มา เปิดกันเลยทุกคน เอฟแกะไว้คร่าวๆแล้ว เอฟก็เซอร์ไพรส์มากกับการแบบว่าการแพ็คกล่องเนี่ย เนี่ย เห็นปะ มันเป็นกล่องสองกล่องเอามาแบบว่าผนวกกันอย่างเงี้ยทุกคน เป็นมิติใหม่ของการแบบว่าห่อกระเป๋ามาก เอาจริง เมื่อคุณไม่มีกล่องใหญ่ คุณทำยังไง ใช้กล่องสองกล่อง คอมไบกันไปเลยสิคะ นะ อ่ะ ทีนี้ นี่ อุ๊ย เห็นไหม เห็นแวบนึง เห็นสี นะ ก็ถ้าเห็นจากสีเนี่ยก็คือเดายี่ห้อได้ไม่ยากแหละ เออ มันมีอยู่ยี่ห้อเดียวเท่านั้นแหละทุกคนที่ใช้สีนี้นะคะ ทีนี้มาเปิดกันเลย ชึง ชึงน้องมาในห่อพลาสติกแบบนี้นะคะ อุ๊ย นี่ ยี่ห้อนี้ก็คือเอฟก็มีความแบบว่าวอลแวร์เนาะเออเห็นเมื่อไหร่ก็ชอบ แต่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะด้วยอะไรหลายๆอย่างอ่ะเออเดี๋ยวมาเมาส์กันนะคะ มาดูกันก่อนว่าเป็นอะไรนี่ แกะออกมา ชืบเออต้องชมร้านนี้อีกอย่างหนึ่งคือบางร้านอ่ะเวลาเขาบอกว่าของเขาไม่มีถุงผ้า บางร้านก็จะไม่ได้แบบให้ถุงผ้ามาใช่ไหมแต่ทีเนี้ยร้านเนี้ยเออเดี๋ยวเอฟขอเช็คสภาพก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเอฟค่อยบอกร้านอีกที แต่ว่าร้านเนี้ยเวลาเอฟซื้ออ่ะเวลาของที่เขาไม่มีถุงผ้ามาให้อ่ะเขาจะมีถุงผ้าแทนมาให้เอฟเสมอเลยทุกคนเอฟก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเออเป็นหนึ่งข้อที่แบบอยากชื่นชมอ่ะเออบางทีเราซื้อของแบบ อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆมันก็เกือบหมื่นน่ะเอออยากให้มันแบบมีถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ ก็มาดูกันเลยหนึ่งสองสามจึ้งนี่เฮ้ย เอาจริงๆป้าออกกล้องแล้วน้องสวยอะ น้องดูแบบว่ามีมูลค่านะ ทีนี้มาดูสภาพก่อน นะคะ ก็ จริงๆอะ เอฟไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องสภาพอะไรมากมายนะคะ ทุกคนคือเอฟเข้าใจว่าเราซื้อของมือสองเนาะแล้วบางทีอะเราซื้อของแบบว่า เอ้ย ปีไม่ได้ใหม่มากไม่ได้ like new อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอย่างน้อยอะแค่ให้แบบให้ร้านแจ้งครบ ให้ร้านไม่หมกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเอฟก็พอใจแล้วนะคะ ก็ เท่าที่ดูอันนี้ก็คือโอเค นะโอเคเลยทีนี้ มาดูข้างในก่อนอ่ะเปิดยังไงล่ะ อ่ะเปิดยังไงล่ะอ่ะเปิดได้อ๋ออ่ะข้างในเขามีดันทรงมาให้ด้วยนะเอาที่ดันทรงออกวิ <laughs> มิติใหม่ของการดันทรงอีกแล้วแม่ ก็เอากล่องรองเท้า พัน bubble ไปเลยสิคะ <laughs> ใช่ เป็นการดันทรงเป็นไอเดียที่ดีนะอันนี้ไม่ได้ว่านะเออก็ดีไม่ต้องเปลือง bubble เยอะนะกล่องรองเท้าเราไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วก็มาดันทรงกระเป๋ามันซะเลยนะคะดูข้างในอ่ะข้างในสะอาดเรียบร้อยดีดูอันนี้จื๊บ นะข้างในเป็นแบบว่าผ้านะคะสีครีมครีมอ่ะให้ดูอีกทีให้ชัดๆนี่สะอาดเรียบร้อยดีเฮ้ยโอเคมากๆเลยนะคะก็ทีนี้ นะให้ดูน้องเต็มๆก่อนนี่ พอเอาดันทรงออกแล้วน้องก็จะแบบมีความรีแลกซ์มากขึ้นด้านข้างก็จะแบบยุบยุบได้อย่างนี้นะคะน้องก็คือเป็น Paul Smith เนาะซึ่งเอฟไม่แน่ใจว่ามันชื่อรุ่นว่าอะไร ใช่ นี่ให้ดูก่อนนี่ด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ตรงก้นก็จะมีหมุดมาให้ด้วยเออมีหมุดมาให้ด้วยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นช่องแบบว่าใส่จุกจิกได้ด้วยนะเออแบบว่าใส่ พวกแบบว่าเอ้ยบัตรจอดรถหรือบัตร บี ที เอส หรือแบบอ๋อ power bank อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้มือถือก็ใส่ได้เอาจริงเอออันเนี้ยโอเคมากๆเลยแล้วก็เอ่อตรงการเปิดเนี่ยมันจะเป็นเปิดเหมือนแบบกระเป๋าเหรียญน่ะกระเป๋าเหรียญวินเทจกระเป๋าเหรียญเก่าๆอ่ะเออเป็นเปิดแบบเนี้ยนี่อะ อะมีดีไซน์มีการดีไซน์เกิดขึ้น นะคะ ด้านในก็ฝั่งนี้จะมีเป็น zip pocket นะคะ แล้วก็ด้านนี้ตรงนี้จะมี slip pocket สองอันนะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบลักษณะของการแบบใส่มือถืออะเออ เหมือนกระเป๋าเมื่อก่อนนะ ใช่ใส่มือถือนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบว่าอ่าโล่งๆนะคะ ก็ชอบอ่ะ เดี๋ยวนะ ให้ดูก่อนว่าเห็นปะว่า lining เขาด้านในทุกคน มันมี texture ความเป็นลาย swirl ของเขาด้วยอ่ะ เออ มันไม่ได้แบบเป็น lining แบบว่าเฉยๆอ่ะ มันมีลวดลายเกิดขึ้นนะคะ ก็อันนี้มีอะไรด้วยเนี่ย Care Instruction ด้วยนะของ Paul Smith นะคะ ทีนี้เรามาใส่ของกัน <laughs> เรามาใส่ของกันอ่ะวันนี้ช่วงนี้ต้องพกร่มนะคะ มีร่ม มีกระจกชาแนลใส่ไปโยนเข้าไป Clay นะอ่า card holder นะคะอ่ารีบเออเขาเรียกอะไรไม่ใช่ hand cream นะ Christian Dior นะคะ ลูกนะธรรมกอสอ่า AirPods นะคะ แล้วก็ซับมันจึงโยนเข้าไป โยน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 ก็นี่มองแทบไม่เห็นของเพราะว่าของมันแบบว่าโกยลงไป <laughs> เหลือที่อีกเยอะเลย เลยนะทุกคน เออ อ่ะ นี่ นี่ จึง ลองสะพายแป๊บ ขอลองสะพายแป๊บ ก็คือยังไม่ได้บอกร้านสักที อ่ะ นี่ เฮ้ย ก็แบบสะพายชิวๆ เอาจริงนะ ใส่เสื้อผ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดคืนนึงได้อยู่เด้อ ดูเน่น่ารัก อ่า ทีนี้นะคะก็ใบเนี้ยเอ่อเอฟได้มาจากร้านนี้นะคะ ตรวจสอบสภาพแล้วแนะนำร้านได้นะ เป็นแบรนด์เนม at พี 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 นะคะก็ ถ้าใครตามมาสักพักเนี่ยตามมานานพอสมควรเนี่ยคือเอฟก็เคยซื้อร้านนี้หลายรอบเนาะก็เคยแนะนำไปในหลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็รอบนี้เขาเอามาเซลล์สิบคูณสิบใบเนี่ยทุกคนเอฟได้มาในราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เออ ห้าพันเจ็ดร้อย อะแม่ Paul Smith หนังทั้งใบเด้อ เออ เนี่ยเป็นหนังทั้งใบให้ดู texture หนังใกล้ๆ ทุกคนเห็นปะ เนี่ยหนังมี texture เออ สวยนะ แอบหนักนิดหน่อย <laughs> ความเป็นกระเป๋าหนังอะก็แอบหนักนิดหน่อยนะคะ ก็รุ่นเนี้ยเออจริงๆมันมี story คือจริงๆอะรุ่นเนี้ยมันออกมานานแล้วเนอะเอฟเห็นมานานมากแล้วทุกคนตั้งแต่แบบน่าจะประมาณสิบปีที่แล้วอะสมัยที่แบบคนยังเข้าไปแบบหาของในสยามแบรนด์เนมอยู่อะเออเอฟก็เห็นเขาขายรุ่นนี้เลยเอฟก็อยากได้ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่สนิทของเอฟอีกคนนึงก็มีรุ่นนี้ใช้อยู่เหมือนกันเลยเอฟก็แบบอุ้ยสวยจังเลยมันดูแบบว่าลายเลยมันสวยชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นไม่มีปัญญาซื้อไงอืมตอนนั้นประมาณแบบว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะสามหมื่นหรือสองหมื่นปลายๆอะไรประมาณนี้ทุกคนนะคะ ก็เป็นยุคที่แบบว่า <laughs> Paul Smith รุ่งเรืองเออของ Paul Smith ขายดีมากนะคะ แล้วก็จนมาถึงวันเนี้ยเออสิบปีสิบกว่าปีผ่านมาเนี่ยก็ได้น้องมาในราคา ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ ก็นั่นแหละก็เรายังชอบอยู่เออถ้า F F รู้สึกว่า F ก็ยังชอบอยู่อ่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ เนื่องจากว่าเป็นเหยื่อการตลาดเหยื่อราคา ห้าพันเจ็ดร้อย สิบคูณสิบ นะใครที่ได้อะไรจากสิบเดือนสิบมาบ้างเนี่ยอุ๊ยเอออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเออเออให้ดูว่าน้องแบบว่ายุบยาบ มีความยุบยาบอันนี้วางแล้วก็แบบเป็นแบบนี้ วางแล้วมีความแบบว่า นะฝรั่งเขาเรียกอะไร beautiful mess เออ นะคะก็สิบคูณสิบใครได้อะไรมาบ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันนะก็วันนี้ไปก่อนอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ